อดกดอารมณ์ไม่อยู่จริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยกลับมาถึงบ้านเห็นเมียนั่งกงเหล้าอยู่กับเพื่อนผู้ชายแต่กอดกันแนบชิดเกินเพื่อนไปไหมคว้ามีดมามากรีดหน้าเลือดอาบแบบนี้ค่ะ
ค้นพบความหอมพิเศษจากปรับผ้านุ่มไฮยีน ที่มีเซรั่ม Premium Rose Water บำรุงลึกถึงใยผ้า พร้อมส่งต่อความหอมทรงพลัง หอมยาวนาน เก้าสิบเก้า วัน ใหม่ไฮยีน Expert Care
โฮมี่อร่อยดีมีลุ้นทอง ซื้อทุกซอง ลุ้นทองทุกเดือน พร้อมรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปอนอยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โฮมี่อร่อยดีมีลุ้นทอง
เตรียมพบกับงานมหกรรมอาหารระดับประเทศ สี่ถึงหก สิงหาคมนี้ณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์และการแข่งขันกินจุกินเร็วโดย Major League Eating ในงาน Thailand Food Kingdom อาณาจักรนักกิน สนับสนุนโดย
สายวิ่งไม่ควรพลาดกับกิจกรรม Sexy Run เกาะหมาก สองพันยี่สิบสาม กิจกรรมวิ่งแรลลี่วิถี low carbon กีฬาเพื่อการท่องเที่ยวที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตร จัดขึ้นเพื่อให้นักท่องเที่ยวสายวิ่งได้รับประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ได้ทั้งความสนุกพร้อมสุขภาพที่ดี และมีส่วนร่วมในการเดินทางท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ กระตุ้นการใช้จ่ายและผลักดันให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ซึ่งเกาะหมากได้รับเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยวสีเขียว ติดหนึ่งในร้อยแห่งของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเราเน้นกลุ่มคุณภาพที่มีความสนใจพิเศษนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจะได้กิจกรรมทางกีฬาแล้วสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้ครับผม
แลคตาซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคตาซอย ดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน